โอมชานติ วันนี้วันที่สามสิบเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานพ่อผู้เดียวเท่านั้นคือผู้ขจัดความทุกข์และเป็นผู้ประทานความสุข ท่านผู้เดียวเท่านั้นที่ขจัดความทุกข์ของลูกได้ทั้งหมด มนุษย์ไม่สามารถขจัดความทุกข์ของใครได้ คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือเหตุของความไม่สงบในโลกความสงบนั้นจะถูกก่อตั้งขึ้นมาได้อย่างไร คำตอบศาสนานับจำนวนไม่ถ้วนเป็นเหตุของความไม่สงบในโลก เมื่อมีการแบ่งแยก เกิดขึ้นมากมายในตอนจบของยุคเหล็กมีความไม่สงบพ่อได้มาและก่อตั้งศาสนาที่แท้จริงเดียวแล้วต่อมาความสงบก็ถูกก่อตั้งขึ้นมาที่นั่น ลูกลูกสามารถเข้าใจได้ว่ามีเคยมีความสงบในอาณาจักรของลักษมีและนารายณ์ เคยมีศาสนาที่บริสุทธิ์ที่นั่นแล้วก็เคยมีการกระทำที่บริสุทธิ์ พ่อที่ให้คุณประโยชน์ กำลังสร้างโลกใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไม่มีการกล่าวถึงความไม่สงบใดที่นั่น สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้ศึกษาราชาโยคะการศึกษาราชาโยคะเป็นบ่อกเกิดรายได้ของลูกเพราะผ่านสิ่งนี้ที่ลูกจะมาเป็นราชาของราชา ลูกจะต้องศึกษาและสอนคนอื่นๆถึงการศึกษาทางจิตวิญญาณนี้ทุกวัน จุดที่สองให้มีความซาบซึ้งตลอดเวลาว่าลูกบรามินนั้น เป็นสิ่งสร้างซึ่งเกิดด้วยปากที่แท้จริง ลูกได้ก้าวห่างออกมาจากกลางคืนยุคเหล็กและเข้ามาสู่กลางวันนี่คือยุคบรรจบพบกันอันเป็นมงคลที่สุด ให้คุณประโยชน์ที่สุด ซึ่งลูกนั้นจะต้องให้ประโยชน์กับตัวลูกเองและ ทุกคนอื่นๆ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นนายผู้ทรงอำนาจผู้ที่วางหรือใส่ทุกๆความคิดที่สูงส่งเข้าไปในการปฏิบัติ นายผู้ทรงอำนาจคือคนผู้ที่ความคิดและการกระทำของเขาเป็นเหมือนกัน ถ้าความคิดของลูกสูงส่งมากๆแต่การกระทำของลูกนั้นไม่เป็นไปตามความคิดของลูก ต่อมาลูกก็ไม่สามารถถูกเรียกว่าเป็นนายผู้ทรงอำนาจได้ ดังนั้นตรวจสอบไม่ว่าลูกใส่ ความคิดที่สูงส่งของลูกที่มีอยู่เข้าไปในการปฏิบัติ สัญลักษณ์ของนายผู้ทรงอำนาจก็คือเขาจะสามารถใช้พลังเฉพาะ ที่จำเป็นต้องการได้ในชั่วขณะนั้น จงรักษาพลังทางกายและละเอียดอ่อนของลูกภายใต้การควบคุมของลูกที่ลูกนั้นจะสามารถใช้พลังต่างๆเฉพาะได้ที่ลูกต้องการในทุกๆชั่วขณะนั้น คติพจน์เมื่อดวงญาณที่เต็มไปด้วยความรู้มีความโกรธอยู่ในตัวเขา พวกเขาก็ประณามชื่อเสียงของพ่อ อัจฉะ โอมชานติ